ฮัลโหล
ฮัลโหลจ้า
อืม
หมอหมออยู่ไหนจ้านี่
ฮะ
หมอ
ฮะ
หมอวันนี้ซิสเตอร์เป็นหมอหมอ
อืมอืม
หมอหมออยู่ไหนจ้าหมอ
อยู่แลนเขียว
แลนเขียวอีกแล้วเหรออ้ามงั้นเดี๋ยวหลังหลัง airdrop หมอหมอว่างไหมจ้าหมอ
อืม
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูติดต่อไปอีกทีนะจ้าหมอ
อืมอืม
จ้าจ้าจ้าเห็นว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงด้วยจ้าหมอมีอะไรจะสอบถามนิดนึง
อืม
จ้าจ้าจ้าเผื่อหมอให้ข้อมูลด้านสุขภาพได้
ครับ
จ้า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 
เจซื้อก่อนนะครับ
หนูจะเอาเท่าไหร่
ยี่สิบ
ว่าไง
หมอ หมอจ๋าเดี๋ยวหนูส่งเดี๋ยวหนูส่ง
ใช่ไหม
จี พี เอส ไปให้แล้วหมอช่วยมารักษาคนไข้ให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ขอบคุณครับ
ต้องไปจริงๆวะเนี่ย
คือ ใช่จ้ะเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงด้วยตรงที่หนูอยู่อะอากาศเปลี่ยนแปลงจ้ะหมอ
อือฮะอือฮะ
จ้าจ้าจ้าแล้วเดี๋ยวหนูส่งจีให้นะหมอ
อืม
จ้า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 หมอหมอนี่จ้านี่นี่นี่จ้ะหมอฟังฟังฟังอาการเบื้องต้นก่อนนะจ๊ะคือบา brother ของหนูเขาบอกว่าเขามีอาการหนาวหนาวจ้ะซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรลองเช็คให้ดูหน่อยนะจ๊ะ
อุ้ยทำไมจะอืมน่าจะหาวจนหายไปแล้วนะ
ซีเตอร์ ซีเตอร์
ว่าไง
อย่าลืมขึ้นรถด้วยจ้ารถจะลบเดี๋ยว brother เดี๋ยว
อ๋อ
brother ของปีไก่ก็มา
ไม่เป็นไร
ซีเตอร์ซีเตอร์อย่าเพิ่งนี่ซีเตอร์ต้องรักษาก่อน
เดี๋ยววิ่งกลับ อะไรอ่ะ
อย่าลืมขึ้นอย่าลืมขึ้นรถด้วยนะซีเตอร์รถจะลบแล้วจ้า
ร้านหลังสอนอนะ
หมอจ๋าหมอมานี่หน่อยจ้า
ติดเล่นเกินปะถ้าเป็นอย่างเงี้ยมึงจะทำอะไรก็ทำเลยนะ
ซิสเตอร์ ซิสเตอร์
ว่าไงว่าไง
เดี๋ยวหนูว่า จะบอกว่าซิสเตอร์เป็นหมอนะ แล้วก็เพิ่งเรียนจบหมอมา
เพื่อ
แล้วหนู อะไรนะ
เพื่ออะไร
ก็ brother เขา ไม่ไม่ไม่ค่อยสบายอยู่จากเขาหนาวๆแล้วซิสเตอร์จะดูหนูทำไมนี่
ไม่ได้ดูก็ถามว่าทำทำไมอ่ะ
ก็ brother เขาไม่ค่อยสบายจ้า
ล้าง
เขาบอกหนูว่าว่าว่าเขาหนาวแล้ว แล้วหนูก็เห็นว่า ซิสเตอร์ก็น่าจะเป็นหมอได้หนูก็เลยลองถามซิสเตอร์ก่อนเฉยๆจ้า โอ้แต่ซิสเตอร์จะดูหนูทำไมนี่
ร้านกลางผมมีหนึ่งอ่ะ ผมกำลังไปร้านกลางอ่ะ เล่นได้ไหมผมมีหนึ่ง
ผมผมใช่โทษโทษโทษ
ร้านหนึ่งมีสี่คนอ่ะ ร้านบนเต็มแล้วนะ
สวัสดีครับ ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าครับ
ร้านไหนว่างบ้างอะร้านไหน
ร้านบนเต็มแล้วนะพี่
ไอเดฟไปร้านกลางเลย
พี่ได้อยู่ร้านไหนพี่
กลางร้านกลางร้านกลาง
เปล่าปกติแข็งแรงดี
ปิ้งไก่บอกว่าคุณไม่ค่อยสบาย น้องบอก
ร้านกลางตอนนี้มีสองคน
มาแบบนั้นอะ
ไม่ได้ไปเล่นกันร้านนะไปข้างนอกก่อน
ไม่มีสี่ละร้านกลาง
เหลือสามนาทีเรียบตกลง
ในร้านกลางมีสี่คน
ไม่ได้เป็นไรแล้วครับไม่ได้เป็นไรแล้ว
อ๋อครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง อย่าลืมใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะครับ
ผมบอกไปแล้วครับเมื่อวานผมไม่มีเงินซื้อหรอก
ไหนบอกว่ามีเป็นร้อยล้าน มีเป็นสิบล้านไหนบอกว่า มีเงินไงครับ สรุปมีหรือไม่มีคะเนี่ย
ร้านกลางขาดหนึ่งนะ
มีบ้างไม่มีบ้างครับ แล้วแต่วัน
เปลี่ยนชุดแค่ คือไปซื้อตัวละพัน มันก็มีขายเหมือนกันนะ ในร้านค้า
มันอาจจะเป็นเศษเงินคุณก็ได้ไง แต่ไม่ใช่สำหรับผมไง
ก็ยากอยู่นะครับกว่าจะได้มาแต่ละพัน
เออออฟไลน์อ่ะ
วายบอกว่ามันจะไปธุระมันไปส่งคน ตอนแรกมันจะลาทุ่มหนึ่งไง แต่มันจะเล่นในดอกก่อน
อืม
โอเค
ไม่ต้องให้ผมแล้วนะครับ
อยากให้คนใส่เสื้อแขนยาวน่ะหิมะตก <laughs> หิมะตกอ่ะ <laughs>
สอนอ
พี่ปิงบอกว่าสบายดีนะ
เต็มเลยใช่ไหม
โอ้โห sister จ๋าไม่ใช่อย่างนั้นเลย sister ยังพูดกับหนูอยู่เลยว่าหนาว
อืม
บา
ไม่งเอ้ยเหี้ยกูเสียงกูไม่เคยเสียงหลงมาเป็นชาติมาเสียงหลง
ซี sister แต่แบบบา
ตอนอยู่กับ
brother ของหนูอาจจะแสดงออกไม่ค่อยเก่งอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนึงหนาวไหมคะ
ยี่สิบเอ็ด
หนาวไหมคะ
นี่ไม่หรอ
ใช่ใช่
โอ้ย
ทำร้ายน้องผมทำไมครับ
เปล่าครับเปล่า
แน่นอน
หนาวไหมครับสรุปมาว่ะ
เย็นนะ
เออ
เออ
มาเหลือในในตู้เดียวตู้คนเดียวชุบอยู่ชุบอยู่
ลองนะ ไม่ลอง
ชุบเพื่อนนะ
เดี๋ยวช่วยไม่เดี๋ยวช่วย
เสียงเหินพูด ไม่ครับ คือหนูไม่เคย เสียงเหินกับใครเลยทำไมหนูถึงไม่เสียงเหินตรงนี้อ่ะ
sister หนูเจ็บนี่
เอาเพลงไหมล่ะ
หนูเจ็บหนูเจ็บจ้า
อ่ะ
หนูเจ็บ
เป็นอะไร
sister ไม่รู้ว่าหมอ หมอ
จะได้ช่วยพี่เขา
หมอมามามาแล้วแล้ว brother หนูเขาไม่ชอบเห็นหนูโดนทำร้ายด้วย เอ้าลองคุยกันเลยจ้ะ ไม่รู้ว่าหมอหนูเจ็บอ่ะหนูรู้แค่นี้จ้ะ
ไปโรงพยาบาลไหมพาไป
ไม่จ้ะเดี๋ยว นั่นนะจ้ะหมอหมอคุยกับ brother หนูเลยแล้วแล้วแล้ว brother หนูเขาเป็นคนไม่ชอบเห็นหนูโดนทำร้ายด้วย พอ brother เขาเลี้ยงหนูมาด้วย โอ้โหสองมือที่นุ่มๆอ่ะ กับผ้าขนหนูแล้วก็ผ้าห่มอ่ะแล้วอยู่ๆมาโดนหนูไม่รู้ว่าจ้ะหมอลองคุยกันดูเอา ลงกันเลยจ้ะเรื่องค่ารักษา
ช่วยเพื่อนอยู่บนรถอะเห็นปะ
หน้าตายหมดเลย
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ใจ
พี่ก็ได้พี่เตะอีโม
อืม ได้ถีบไม่ได้ก็ได้นะ
เนี่ยเนี่ยจีบจีบได้ผม
มีอะไรหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ใส่เสื้อ แขนยาว คุณ จะไม่สบายนะ คุณจะไม่ใส่เสื้อแขนยาว
ได้ผมชุบให้โอ้ไม่ทันละ
ใส่ทำไมครับ ใส่แล้วได้อะไร
ถ้าเกิดว่าอากาศหนาวแล้วคุณไม่ใส่เสื้อแขนยาว คุณจะ อาจจะความดันในเลือดสูงขึ้น แต่ว่าชั่วคราว ภูมิคุ้มกันลดลง ผิวแห้ง กล้ามเนื้อเกร็ง หรือว่า
เอ้ยเมื่อกี้เล่นร้านไปเล่นท่อต่อวะ ท่อมานะ
ได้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 
หลบกลางนะพี่ที่เดิมที่เดิม หลบกลางหลบกลาง
อืม นั่นนั่นแหละ
แล้วบอกผมทำไมครับทำไมไม่บอกคนอื่นนะ คนอื่นก็ใส่เสื้อแขนสั้นเยอะแยะ
อ้าว จะให้ไปบอกคนอื่นทำไมครับ ความรู้ทั่วไปครับทุกคน
นั่นเลยครับแล้วบอกผมทำไมอะ
ก็เป็นคนไง ถึงบอก ถ้าไม่อยากให้ยุ่งก็จะไม่ยุ่ง
ก็แล้วแต่คุณเลย
ก็แล้วแต่นี่ไง ก็ถึงมาบอกนี่ไง ถ้าบอกว่าแล้วแต่เรางั้นก็รบกวนไปใส่เสื้อแขนยาวด้วยครับ
คุณคิดว่าผมจะฟังคุณเหรอ
ไม่ฟังก็ไม่เป็นไรครับ แต่คุณพูดเองว่าแล้วแต่เรา รบกวนไปใส่เสื้อแขนยาวด้วยครับ
ไม่อะ
ผิดคำพูดเหรอคะ เมื่อกี้เพิ่งพูดเองว่าแล้วแต่เรา
แล้วทำไมผมต้องไปใส่ด้วยครับ ก็ผมไม่ได้เป็นอะไรนี่
ก็แค่กลัวว่าจะไม่สบาย
บนขาดหนึ่งนะพี่เทส
ไปหลุมกลางนะไอ้
อยู่ตรงกลางกับเลฟเนี่ย
อันนี้ปูนใช่ไหม
น้ำน้ำ
พี่อยู่หลุมกลางกับเลฟอะเดฟเนี่ย
ผมไม่ทำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกลางกลาง
โอเคค่ะถ้าเกิดเป็นไข้ก็กินยาดักไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดไม่ใส่เสื้อแขนยาว
ฮะ
เล่นเล่นเล่น
เล่นจะไปหลุมไหน
หลุมกลางเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำครับ
ไม่อะไรวนมา คันหนึ่ง
ผมไปบนแล้วกัน
แล้วทำไมผมต้องฟังคุณนะครับ
ก็ไม่เห็นต้องฟังไงก็บอกว่าถ้าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำไงคะ
ผมไม่ทำครับ ผมยืนหนาวเนี่ยแหละ
อืมอืม
จะมาสั่งผมได้ไง
เตอร์
พาพี่ปิ้งไก่ไปใส่เสื้อแขนยาวด้วยถ้าเขาไม่ใส่ก็เรื่องของเขาแล้วก็ถ้าเขาเป็นอะไรก็ให้เขาไปหาหมอแค่นั้นก็จบ
โอ้โห ได้ได้จ้ะหนูลองคุยกับบา brother หนูก็
อืม
เจ
ไม่
เออพี่มูนอ่ะที่เพิ่งเข้าอ่ะแล้วจะให้เขาส่งตังค์วันนี้หรือว่าเปลี่ยนเป็นอาทิตย์หน้าเลย
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าวันนี้เพิ่งเข้าอาทิตย์หน้าหมดเลย
โอเคไอ้หนู
พี่ด้วยใช่ไหมพี่ด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ป๊อตเข้ามา
หนูหนูอ่ะ
หนูหนูอันไหนเมื่อ
หนูเมื่อไหร่
แรกแรกเลยนะเมื่อหนูแรกแรกเลยนะ
หนูอะ ผัดผัดมากี่วันแล้ว
หมอจ๋าห้ามห้ามกดวอเดี๋ยวหนูไปส่งจ้า จะได้ไม่ต้องวิ่งวิ่งไกลจ้าหมอขึ้นมาเลยจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยากวิ่ง
โอ้ หมอจ๋าอย่า หมอหมออย่าดื้อเลยจ้าถ้าเกิดหมอเป็นอะไรไปล่ะขึ้นมาเลยจ้า
ไม่ได้ดื้อไปเลยเดี๋ยววิ่ง
เอาหมอ ไม่ใช่จ้าหมอหมอจ๋า sister
ไปเลยวิ่งไกล
sister หนูขอ sister sister ไปขึ้นเร็ว
ไม่ขึ้นไม่เอาเจจะเจจะไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
เจจะเจจะ เจจะไปพาวรถรถมันลบ
อ้าวก็นี่ไงเดี๋ยวหนูเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว brother ไปส่งจ้า
ไม่เป็นไร
หมอขึ้นไปเลยจ้า
หมอหน้าตะโกน
อย่าลืมประชุมนะสองทุ่ม
พี่โป้พี่โป้ไปหน่อยแล้วก็พี่ป๊อตไปหน่อย
ได้ได้
แล้วใครเขาปล่อยใครมาวิ่งเล่นเนี่ย
เลขาเป้า
โป้ฟังนะอย่าหลับนะโป้
ระวัง
พี่ป๊อตด้วย
สกินก่อนนะพี่ผมมีสกินก่อนนะ
คุณหมอจ๋า อาจารย์ขึ้นเลยจ้า
ทำไมปิ้งไก่เดี๋ยวทำอะไรเดี๋ยววิ่งไปพาตรงนี้เดี๋ยวมันก็ถึงแล้วเนี่ย
โอ้โห หมอจ๋า แต่อย่างน้อยขึ้นรถไปอย่างน้อยมันก็ถึงไวกว่ามันก็ดีกว่าไม่ใช่หรอ
เออ ออกกำลังกายไง
โอ้โหหมอจ๋าอย่าเพิ่งรักสุขภาพ
ตัวพี่เทน วัดวัดเวทวัดเวท ล้างน้ำล้างน้ำใส่ชุดกล่องมาเล่นแล้วนะ
Sister Sister ขึ้นรถจ้า
หนึ่งนะนางน้ำ
Sister
อืม ไปครับข้างหน้านี่ อย่าลืมนะที่บอกปิ้งไก่
จ้า